French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟังพูดอ่านเขียน
On y va! Orthographe.
โอเคนะคะ J'écris notre, votre ou notre, votre ออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ notre notre แต่ว่ามันจะเขียนไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ มันจะมีaccent circonflexe นะคะ เราก็มาดูว่า notre votre sans accent ที่ไม่มี accent circonflexe อยู่ตรงตัว o นะคะ อันนี้คือ le déterminant คือเป็นคำนำหน้านาม Le déterminant est toujours employé avec un nom ก็คือคำที่ตามหลังคำ déterminant เนี่ยจะเป็นคำนาม เช่น notre voiture votre chien อย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ย notre et votre เนี่ยเป็น déterminant เป็นคำนำหน้านาม แสดงความเป็นเจ้าของ ทีนี้มาดูกรณีที่2 notre et votre avec accent ก็คือ notre et votre ที่มี accent circonflexe อยู่บนตัว o เนี่ยนะคะ พวกนี้สองตัวนี้เป็น pronom. Le pronom est toujours construit avec le, la, les ก็คือสรรพนามเนี่ยจะตามด้วย จะประกอบขึ้นด้วย le, la, les ก่อน ก็คือเมื่อกี้ค่ะle mien, la mienne อันนี้ก็ le nôtre, les nôtres, la vôtre, les vôtres อันนี้จะต้องเป็น accent circonflexe เดี๋ยวดูตัวอย่างนะคะ ดูสีดำก่อนนะคะ ดูข้างบนกันนะคะ จุดจุดจุด chien s'appelle Tom. Comment s'appelle le จุดจุดจุดนะคะ ก็คือลองเติมดูนะคะว่าเป็น notre ตัวไหน แล้วก็ votre ตัวไหนนะคะ พอได้ไหม เรามาดูเฉลยข้างล่างนะ ตัวแรกทำไมถึงเป็น notre chien s'appelle Tom เป็น notre ที่ไม่มี accent นะคะ เพราะว่า notre แล้วตามด้วย chien ที่เป็นคำนามเห็นไหมคะ ดังนั้นอันนี้จะต้องเป็น déterminant ก็คือไม่มี accent N O T R E notre notre chien chien เป็นคำนามเห็นไหมคะ แล้วทีนี้ดู คำที่สองนะคะ Comment s'appelle le จุดจุดจุดเห็นไหมคะ มี le la les แสดงว่าอันนี้จะต้องเป็น pronom ไม่ใช่ déterminant ละไม่ใช่คำนำหน้านาม อันนี้จะต้องเป็นสรรพนาม ดังนั้นคำสรรพนาม ถ้าเป็น votre notre ก็จะต้องมี accent ก็กลายเป็นว่า notre chien s'appelle Tom. Comment s'appelle le vôtre? แต่ดูดีๆนะคะว่าคำไหนมี accent circonflexe คำไหนไม่มีนะคะ ก็วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะ ดาวน์โหลดบทเรียนออกมาแล้วก็ทบทวนกัน แล้วมันจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย